สวัสดีครับ อันนี้ผม NowaT5 นะครับผมจะเข้ามา รีวิว Moza R3 นะ หลังจากที่ใช้มา 1 อาทิตย์ถ้วน นะครับผม ก็เดี๋ยว อธิบายคร่าวๆแล้วกันว่า Moza R3 คืออะไร คนจะซื้อมันน่าจะแบบว่าหาข้อมูลมาเยอะแล้วแหละนะ Moza R3 เนี่ยเป็นRacing Wheel หรือว่า จอยพวงมาลัยนะแบบนี้ จอยพวงมาลัยแบบนี้ แต่เป็นระบบ Direct Drive นะครับผมแรงบิดสูงสุด 3.9 นิวตันนะครับผม มาพร้อมกับผมซื้อมาเซตในเซตที่เป็นแค่2 paddle ก็คือมีแป้นคันเร่งกับแป้นเหยียบแป้นเบรกแค่นั้น แล้วก็เป็นตัว base แล้วก็พวงมาลัย มานี้ นะครับผม คร่าวๆนะ เอาแบบคร่าวๆแบบสั้นๆ ง่ายๆ การรีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆ นะ very good ตอนที่ผมเล่นมา 1 อาทิตย์ ผมเล่นอยู่ 3 เกมนะ แล้วก็ feeling ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าผมย้ายจากจอยมาฉะนั้นคือมันดีอยู่แล้ว คือรายละเอียดทุกอย่างบนถนน อย่างเกม Rally อย่างเงี้ย ถนนโดดกระโดด คือรู้สึกว่ามันกระโดดจริงๆแบบพวงมาลัยเบาอะไรประมาณนี้
Long, 50.
หรือเวลากระแทกกับโขดหินกระแทกกับหญ้าข้างๆเงี้ย
Opens of a
รู้สึกว่ามันกระแทกจริงๆ มันมีแรงถีบ มันมี force feedback จริงๆ ที่กระเด้งกลับเข้ามา หรืออย่างเช่น พื้นนะพื้นดิน หรือพื้น ยางมะตอยอย่างเงี้ย ก็แยกออกให้เลยแบบโอ้แยกชัดเจนมาก อ๋อ นี่คือยางมะตอยนะ อันนี้คือยางกรวดนะ คือแบบโอเค มันชัดเจนมาก feeling มันดีมากๆ ส่วนอีกเกมหนึ่งที่ผมได้ลองเล่นก็เลยก็คือAssetto Corsa Competizione ครับผม เกมนี้เป็นเกม circuit สาย circuit ซึ่งจะบอกว่า เซตเนี้ยเหมาะกับคน เริ่มต้น ที่จะเล่น simracing และสาย circuit ด้วยนะ เหมาะสำหรับสาย circuit เหมาะสำหรับสาย circuit ด้วย เพราะว่า มันเพียงพอสำหรับการเล่นสาย circuit แล้วครับผมแค่ base wheel base แล้วก็ตัว แป้นเบรกแล้วก็แป้นคันเร่ง ครบแล้วครับ เล่นสาย circuit ถ้าคุณอยากจะเริ่มเล่นสาย circuit เหมาะมากกับตัวนี้นะครับผม จาก feeling ที่จับได้แต่ feeling ที่จับได้นะ ดีอีกเช่นกันคือผมถ้าเล่นจากจอยอ่ะคือมันจะเป็นการเล่นแบบ ก็เล่นอ่ะ คือเรารู้สึกได้ว่าเวลาเราเหยียบ apex เราเหยียบ หรือเราเลี้ยวเกินจนไปหาจนเลยไปหาหญ้าข้างๆเงี้ยมันจะรู้สึกได้แค่ว่าจอยจะรู้สึกแค่ว่ามันสั่นนะ มันสั่น มันสั่น มันรู้สึกแหละว่ามันเลยเราเห็นอยู่ ตาเราเห็นอยู่ว่ามันเลยเว้ยแต่เราก็รู้แค่ว่ามันสั่นนะ แต่พอเป็นจอยอ่ะ มันรู้สึกว่าอ๋อ อันนี้คือ apex นะ มันอืดอันนี้คือ apex แต่ถ้าเป็นซืดไปเลยเนี่ยหญ้าเรารู้สึกละมันรู้สึกได้มากกว่า มัน give feeling ได้มากกว่า มันให้ความรู้สึกได้มากกว่านั่นเองนะครับผม แล้วก็detail อะไรต่างๆบนถนน การ oversteer การ Understeer มันรู้สึกได้มากกว่า มันพวงมาลัยเบาไปอย่างนี้นะพวงมาลัยหนักไปอย่างนี้นะเออรถมันไม่จิกโค้งรถมันจิกโค้งไปอย่างนี้นะหรือรถมันไม่ตามมันรถไม่ไปมันเป็นอย่างนี้นะโอเคเรารู้สึกได้ครบทุกอย่างแต่ถ้าเป็นจอย ก็เลี้ยวอ่ะก็คุณเลี้ยวอ่ะ ก็จบแล้ว <laughs> ก็คือกิ๊กแล้วยังไงอ่ะมันไม่ไปก็ไปเลยจบถูกไหมประมาณนั้นประมาณนั้นคือมันให้ feeling ที่มากกว่าเหมาะซึ่งชุดเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่น circuit มากๆอยากจะเล่น circuit เหมือนสายเริ่มต้นอยากเล่น circuit ต้องลองครับต้องลอง ส่วนสุดท้าย simulator สาย simulator นะผมได้ลองกับเกม Taxi Life Simulator นะ ดี feeling มันดี โอ้โห แค่เลี้ยวแค่นี้มันเลี้ยวยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ขับรถอู่ไหนเนี่ยขับรถอู่ไหนเนี่ย โอเคถ้าเล่นซิมอ่ะ ผมมองว่าพวงมาลัยอาจจะเล็กไปหน่อย พวงมาลัยเล็กไปหน่อย อย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไร feeling ในการขับมัน มันด้วยความที่มันเป็น มันปุ่มมันมีอะไรมันมีครบนะ แต่คือเวลามันขับอ่ะ พอพวงมาลัยมันเล็กใช่ป่ะ แล้ว position นั่งเราอ่ะมันเป็นแบบมันรู้สึกว่ามันแบบมันดูซิ่งไปหน่อย <laughs> มันดูไม่ค่อยสบาย มันก็เลยแบบมันจะดูแบบ เป็นพวงเป็นแท็กซี่ซิ่งไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมัน ถ้าสำหรับสาย simulator เลยนะ ผมมองว่ามันก็ครบถ้วนแหละ มันก็ครบถ้วนแหละ อาจจะไปซื้อไอตัว Moza ที่เป็น ตัวปัดน้ำฝนอะตัวไฟลงไฟเลี้ยวซื้อนั้นมาเพิ่ม ก็อาจจะ very good อีกอันหนึ่งแต่นี้สำหรับสาย simulator เล่นได้สบายครับใช่ว่าเล่นได้สบาย อยากจะไปขับรถบัสหรือจะไปขับ อะไรนะรถบรรทุกขับ รถส่งแก๊สหรือจะไปขับแท็กซี่เหมือนผม ผมว่าใช้ได้ ใช้ได้ครับผมดีดีเลย very good ทีนี้ สรุปโดยรวมนะสรุปโดยรวม Moza 3ผมมองว่าเหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆ อย่างผมเนี้ยผมที่ย้ายจากจอยมาเข้าวงการ sim racing ที่เป็นพวงมาลัยจริงๆ เหมาะมากในราคาที่โคตรจะดีด้วย แล้วเพราะว่าผมซื้อมาพร้อมกับ Half Cockpit นะครับผม เซตนี้ผมได้จาก J Cockpit นะครับผม ก็ประมาณนี้ ผมได้มาราคาประมาณ ใครว่ามีทอนดีกว่า10,000 บาทมีทอนนะทอนเยอะด้วย ไม่ใช่ทอนน้อยๆทอนเยอะด้วย10,000 บาทมีทอน ถ้าเอาแค่เซต Moza R3 กับ cockpit นะ10,000 บาทเหลือๆครับ10,000 บาทเหลือ เหลือตังไปเติมอย่างอื่นด้วย จริงๆเหมือนเหลือตังไปเติมน้ำมันไปเอาของด้วยเผลอๆ <laughs> แต่ผมสั่งเอานะ สั่งจากแอปส้ม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิว Moza R3 นะครับผมขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามมาด้วยครับผมขอบคุณครับ Very good.